สวัสดีครับ มีคนตั้งเป็นล้านเดินผ่านชีวิต แต่ฉันไม่เคยคิด รักใคร จนโลกหมุนให้เธอมาเจอกับฉัน คบมานานนานจนเป็นคนรู้ใจ สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอให้คำจากใจ ให้ฟัง เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคนมีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา กลองตั้งเป็นล้านมีเธอตรงนี้ หมดแล้วความเหงา ในแววตา หากฉันเป็นคนที่ใจเธอตามหา อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ไหม สุขทุกข์มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน ขอหน้าบัญชีเชื้อโรคเลยครับพร้อมกันแล้วมา ขอให้คำจากใจ ยอดมาครับ เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคนมีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ยังมอบให้กับทุกคนนะครับเพลงนี้ครับคำตอบของชีวิตครับ สุขจนมีเธอข้างกาย มาช่วยลองสู้ผมหน่อยครับดังๆนะ พร้อมกันครับมา ขออีกคำจากใจ เธอนั้นคือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเติมดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่เกิดมา ขอบคุณครับ ขอบคุณสุดนะครับกราบสวัสดีครับแม่ๆครับพี่ๆทีมงานนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ขอบคุณโตโยต้าเมืองตรังนะครับที่ให้ผมได้มา แสดงในวันนี้ครับขอบคุณมากเลย